สวัสดีครับน้องๆ เจอกับพี่หนูคิดคลับเช่นเคย เมื่อวานเราวาดรูปดอกมะลิหอมชื่นใจไปกันแล้ว พี่หนูนึกขึ้นได้ว่าอยากจะทำอะไรมอบให้คุณแม่สักหน่อย แล้วก็หันไปเห็นดอกไม้แห้ง ปิ้งปอง พี่หนูคิดได้ทันทีว่าพี่หนูจะมาประดิษฐ์กระปุกดอกไม้หอมให้คุณแม่ครับน้องๆ เอาล่ะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการประดิษฐ์กันก่อนดีกว่า กระปุกแก้ว ดอกไม้แห้ง ผ้าตาข่ายนิ่มสีขาว ริบบิ้นลายต่างๆ สติกเกอร์ เริ่มจากนำกระปุกแก้วเปิดฝาออก นำดอกไม้แห้งที่เตรียมไว้นำมาใส่ในกระปุกแก้วให้เต็ม หยดน้ำหอมลงไปนิดหน่อยพอให้ได้กลิ่นหอม นำผ้าตาข่ายนิ่มสีขาวมาคลุมด้านบนของฝากระปุก ใช้ยางรัดมัดไว้ มาถึงขั้นตอนตกแต่ง นำริบบิ้นมาพันรอบปากกระปุกให้สวยงาม ตกแต่งเพิ่มเติมตรงรอบๆกระปุก หลังจากนั้นพี่หนูขอเติมสติกเกอร์คำว่ารักแม่สักหน่อย เป็นอันเรียบร้อย กระปุกดอกไม้หอม น้องๆครับ พอทำเสร็จแล้วได้กลิ่นหอมจากดอกไม้แห้งด้วย สดชื่นมากๆเลย หนูว่าเหมาะมากๆสำหรับคุณแม่ที่ชอบกลิ่นของดอกไม้นะครับ น้องๆก็อย่าลืมนำไปประดิษฐ์กันดูนะครับ ไม่ยากเลย เอาล่ะ วันนี้พี่หนูขอตัวลาไปก่อนนะครับ รักคุณแม่เยอะๆนะครับน้องๆ บ๊ายบาย